ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศค่ะ ครอบครัวได้นำร่างของผู้เสียชีวิตจากเขตดินถล่มใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในมาเลเซียมาจัดพิธีศพค่ะ บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างโศกเศร้า ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คนแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่มาเลเซียเดินหน้าภารกิจค้นหาผู้สูญหายจากเขตดินถล่มทับเต็นท์ที่พักของนักท่องเที่ยว ภายในฟาร์มออร์แกนิกแห่งหนึ่งต่อเนื่องเป็นวันที่สามค่ะ จุดนี้อยู่ไม่ไกลจากเกนติ้งไฮแลนด์ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในรัฐสลังงอ ชานกรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำสุนัขกู้ภัยเข้ามาร่วมภารกิจด้วย ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก ซึ่งทำให้เกิดความกังวลว่าอาจทำให้ดินนั้นถล่มลงมาเพิ่ม ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงและกู้ภัยรัฐสลังงอเปิดเผยค่ะว่า ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย ยี่สิบสี่ คน ในจำนวนนี้เป็นเด็ก เจ็ด คนและยังมีผู้สูญหายอีก เก้า คน ขณะที่ผู้ประสบภัยอีก หกสิบเอ็ด คนได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้ว เจ้าหน้าที่ยังระบุด้วยว่าโอกาสที่จะพบผู้รอดชีวิตนั้นมีน้อยมาก เนื่องจากผู้ที่จมอยู่ใต้โคลนและซากความเสียหายจะขาดออกซิเจน และยังมีปัจจัยของเรื่องน้ำหนักดินโคลนที่ถล่มลงมาอีกด้วย ขณะที่ครอบครัวนำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีศพ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า สมาชิกของครอบครัวผู้สูญเสียยังคงอยู่ในอาการตกใจ เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหตุดินถล่มเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในมาเลเซียค่ะ โดยมักจะเกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนัก โดยเมื่อปีที่แล้วอุทกภัยที่เกิดขึ้น ส่งผลให้มีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คน หลังมีฝนตกหนักในเจ็ดรัฐของมาเลเซีย